6. ตาปนรก นรกแห่งความร้อน นรกขุมที่ 6 ในตาปนรก ผู้กระทำกรรมหนัก เช่น เสียบสัตว์ทั้งเป็นด้วยเหลา โยนสัตว์ใส่กองเพลิง เผาบ้านเมืองให้สัตว์ตายในบ้านเมือง จะต้องถูกเหล็กแหลนเสียบร่างตลอดเวลา จนเพลิงลุกจากดิน เผาเนื้อจนถึงแก่ความตาย แล้วร่างจะฟื้นขึ้นอีกเพื่อรับโทษใหม่ ขุมนี้เต็มไปด้วยไฟลุกโชน มีดาบ หอก แหลน เปลวไฟปลิวแทงย่างร่างตลอดเวลา เมื่อสัตว์ถูกเผาจนกรอบ ร่วงลง สุนัขป่าขนาดเท่าช้าง จะเข้ามากัดถึงจนเหลือแต่กระดูก ถ้าหลบหนีได้ก็จะถูกนายนิรยาบาลจับเสียบด้วยหอกใหม่ แล้วเผาอีกครั้ง ซ้ำๆ ระยะเวลาทุกข์ยาว 16,000 ปีนรก 1 วันในนรกขุมนี้เท่ากับ 9,216 ล้าน8แสนปีของเมืองมนุษย์